สวัสดีครับทุกคนก็มาอยู่กับผมนะเกเจ้าขุนเกมเมอร์เลนนะ วันนี้ก็จะมาหาของฟรีนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map อันนี้ไว้ ใต้คลิปนี้แล้วก็ เรามาหาของฟรีเลยของฟรีวันนี้นะครับให้ทุกคนกดตรงนี้เลยนะครับ ยู จี ซี ตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะมี quest สาม quest ให้นะครับ quest แรกนะครับ เขาจะ ให้เรา เก็บวิญญาณก็คือฆ่าคนนะครับ สิบหกคน quest ที่สองนะครับเขาจะให้ ขุดเพชร สี่สิบก้อนนะครับ แล้วก็ quest ที่สามเขาจะให้ชนะสิบหกเกมนะครับมันก็จะยากหน่อยแต่มันก็สวยนะครับอันนี้ แจกไม่เยอะนะครับ ผมขอ แป๊บนึงนะวิธีการที่จะ เก็บวิญญาณคนได้นะครับเราต้องฆ่าคนนะครับเวลาเราเข้าเกมมานะครับเราจะ แบบต้องถือดาบนะครับแล้วก็ ต่อบล็อกไปเรื่อยๆเลยครับแต่ถ้าตกก็คือไม่รอดแล้วครับ แบบ ตายเลยนะ นะครับ จึ๊บ จึ๊บ ต่อไปต่อไป ต่อไปโอเคต่อต่อไปวะเนี่ย ก็จะเกิดการความประมาทเกิดขึ้นนะครับ ก็จะตกกันนะครับ ส่วน quest ที่สองนะครับ ที่ เขาจะ ให้ ขุดเพชรนะครับสี่สิบก้อนนะครับ คือตอนเข้ามาเนี่ยมันจะมี เอ่อแบบเป็นแบบพื้น พื้นแบบนี้เลยนะครับแบบตรงนี้เลยนะ เออ แล้วเราก็ต้อง กด pickaxe นะครับตรงที่มันจะขึ้นตรงนี้เลยนะ ให้ทุกคนกดนะ แล้วก็มันจะมี pickaxe ขึ้นมาให้ ให้ทุกคนครับ กดขุดขุดกดตรงบล็อกแล้วก็ขุดรัวๆได้เลยนะครับถ้าคนขุดเจอเพชรหน้าตาแบบนี้ แบบนี้เลยนะ ให้ทุกคนนะครับขุด เก็บมาครับ ทุกคนก็จะนับได้เป็นหนึ่งเพชรแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ชนะสิบหกเกม ก็คือง่ายๆนะครับแต่ก็ไม่ง่ายนะผมแนะนำให้เข้าเซิร์ฟคนน้อยๆนะ ก็คือ อันนี้ ให้ทุกคนนะครับเข้าเซิร์ฟคนน้อยๆ แล้วก็เล่นให้ชนะ มากที่สุดนะครับแล้วก็จะได้ ชนะมาตาละหนึ่งชนะนะ โอเค แล้วก็ ถ้าใครได้ชนะแล้วได้เหรียญมานะครับให้ทุกคนนะครับสามารถเอามาซื้อตรงนี้ได้นะ ซื้อพวกดาบพวกธนูพวกอะไรตรงนี้ได้นะ โอเคนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย